ก้าวหาอะไรตักรดน้ำต้นไม้ด้วยเลย เห็นไหมนี่ไง นี่ไง รดผักให้แม่นุ่นด้วย รดต้นพริกด้วย
อะไรครับ
เด็กๆเล่นขายของ เล่นขายของด้วยรดน้ำต้นไม้ด้วย
อะไร
นี่น้ำเราก็ตักเอาจาก
บ่อเลี้ยงปลา
บ่อเลี้ยงปลา
อะไรครับ เอาไม้ ต้นไม้ นะ แม่ก็ของคนอยู่นะ อยากเล่นน้ำต้นไม้ น้ำหนูไม่มี อ้าว
เล่นขายของกันเล่นขายของอยู่หลังบ้าน แล้วได้ส่งคลิปให้ยายดูอยู่เยอรมัน ยายบอก สวน มีสวนผัก ยายจะได้เห็น นะเป็นไงครับเพื่อนๆการปลูกผักลอยน้ำ
เลี้ยงตกอยู่จะ
นะ
แล้ว
ปลูกผักแบบมักง่าย <laughs> ปลูกผักแบบมักง่ายครับแบบไม่ต้องรดน้ำเลยให้อยู่กลางน้ำไปเลย <laughs> หัวหอมเป็นหัวหอมหัวหอมแดง นะครับ ปลูกผักแบบมักง่าย
เย็นนี่แหละ
วันนี้พากันชมวิวนะฮะ ชมวิวกัน มีดอกไม้ตอนเช้าๆมันจะบานดอกบัวจะบานสวย ครับ
ใจ ให้
ตอนช่วงเย็นมันก็จะหุบละ อันนี้คือต้นสาคูครับเพื่อนๆรู้จักต้นสาคูไหม เนี่ยเคยเห็นหรือเปล่าครับต้นสาคูหัวมันจะเป็น หัวสีขาวๆเนี่ยสั่งซื้อมาปลูกไว้
ไม่ใช่อย่าเพิ่ง
รับประทานหัวมันจะคล้ายๆหัวไอ้มันสำปะหลังเนี่ยแต่มันจะเป็นสีขาวๆนะครับ เนี่ยหัวขาวๆที่บ้านผมเรียกต้นสาคูสาคูขาวสาคูข้าวเหนียวนะครับสาคูคนละแบบนะครับกับทาง ภาคใต้อันนี้จะเป็นสาคูหัวขาวๆสั่งซื้อมาจากลาซาด้า โฆษณาเขาหน่อย ก็คนบ้านนอกเราแหละขายเขาก็ส่งมาให้10 ต้น100 บาท นี่ต้นสาคู ครับเพื่อนๆมันจะมีหัวนะเพื่อนๆไม่ใช่ ต้นไม้ประดับนะ จะมีหัวขาวๆ หัวยาวๆหัวขาวๆ หัวลักษณะคล้ายๆไอ้ มันสำปะหลังนี่แหละแต่มันจะขาว เดี๋ยวให้มันอันนี้ก่อนให้มันแตกให้มันงอกดีๆก่อน เนี่ยได้10 ต้น10 ต้น100 บาท สั่งซื้อมา อันนี้คือโสมครับเพื่อนๆนี่คือโสมปลูกโสมไว้ หัวมันก็เหมือนหัวโสมเกาหลีนี่แหละนี่ หัวมันผมก็เอามาตากแห้งแล้วก็ต้มดื่มน้ำ เป็นบำรุงร่างกาย ครับเพื่อนๆใบก็กินได้ใบรับประทานได้เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกครับเพื่อนๆผมก็ลองรับประทานแล้วอร่อย นะครับวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้พาดูว่ามีต้นอะไรบ้างปลูกต้นอะไรบ้าง สวนหลังบ้านเด็กๆก็จะพากันมาเล่นอยู่แถวนี้แหละ หน้าบ้านมันไม่มีที่จะเล่นมาเล่นอยู่หลังบ้าน หลังบ้านจะมีที่เล่น พากันมาเล่นขายของ อันนะ มีชิงช้าด้วย ระวังขาลูก ระวังขา <laughs> เกตกน้ำ เอารองเท้าขึ้นลูกเอารองเท้าขึ้น
เจ๊ตกน้ำ
วันนี้พากันมาเล่นหลังบ้าน ครบเลยเล่นขายของ
ที่ไหนเย็นมี เล่นตอนเย็นไม่มีแดด เงินรถ
เล่นขายของ
อับวะ
อ้าวหวัดดีครับก่อนหวัดดีครับก่อนสวัสดีครับ หนูชื่อเฟิร์สครับหนูเฟิร์สครับ เฟิร์สครับ
จะตูด ไปอะไรแม่กินก่อน
ที่เล่นของเด็กๆ เล่นขายของกัน เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปดูผักของเราว่ามันไปถึงไหนละ
ผัก
ผักของเราที่ปลูกไว้ท่วมน้ำท่วมมิดหรือยังเหลือแต่ผักบุ้งจีนแล้วมั้ง
โอ้พ่อ อุ้ยพอแล้ว
นี่นะครับเพื่อนๆผักบุ้งที่เราเอามาใส่ถังไว้แล้วเอาถุงดำครอบเห็นไหม ยอดจะตรงเลยครับทีนี้ยอดตรง แล้วก็จากที่มันแดงๆอะครับมันก็จะเป็นขาวๆนะฮะขาวๆน่ารับประทาน เห็นไหมยอดตรงเด๊ะเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ มันก็จะเหมือนผักบุ้งจีนนั่นแหละเนี่ยครับ เวลารับประทานแล้วก็เอาไปรับประทานได้เลย นะครับ ปกติแล้วมันจะ แดงๆนะครับมันจะเป็นผักบุ้งแดง ผักบุ้งนาผักบุ้งแดง พอเราเอามาใส่ถังแล้วยอดก็จะขาวนะครับมันจะสีเขียวขึ้น
บอกพ่อแน่
นะครับ
เล่นเด็กเก้า เจ๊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  แล้วเบรกขึ้นให้น้องดิ เอ็งนะเขาจะได้เสียเด็กโอ้ไม่ ว่าเราอาหารจับอาหาร
อาหารให้ปลาหน่อยดูดิยังมีไหม
เอา หมด ผมมากินหมด ตอนหนูใช้ใส่หนูของลูกเต้า เก้าขอหน่อยตำมา เอาไหม โยน มาแล้ว
นี่ขึ้นอยู่ในป่า
เก็บน้ำ
อันนี้ต้นมะกรูด เพื่อนๆซื้อมาร้อย กว่าบาท ออกดอกแล้วนี่เริ่มแตกใบแล้วได้ฝน ต้นมะกรูด ตานายซื้อมาให้ ต้นมะกรูดตานาย มะละกอ กับตานายซื้อมา <laughs> มันไม่มีที่เดินมาหรอกลูกมันมีแต่น้ำ
ใช่มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำ
แล้วให้น้องเดินมาเนาะ
เดินไม่ได้หรอกรองเท้าก็ไม่ใส่ เฟ้อ อ้าว ดูสภาพที่เหลือครับเพื่อนๆหลังจากน้ำท่วมขึ้นมา น้ำท่วมขึ้นมาตอนนี้ก็ อู้ผักบุ้งยอดใหญ่มาก นี่ผักบุ้งป่าผักบุ้งนาเนี่ยมันขึ้นแปลงแล้ว นะครับเพื่อนๆครับ น้ำมันท่วมหลายโพด เว้าไทยบ่ค่อยเก่งดอกเว้าอีสานนี่ก็เนาะ
โอ้พ่อก็ข้ามมา ไม่อยากกลัวน้ำก็เลยข้ามมา
นี่ ผักบุ้งจีนคือแล้วครับเพื่อนเพื่อน
ได้อยู่นี่
ผักบุ้งจีนนี่ครับ เฮาผักบุ้งหน้าเบิ่งครับโอ้ยเบิ่งครับยอด งามเลย เดี๋ยวเก็บไปใส่ถังไว้
ไม่เอาต้นอะไรนะฟองขึ้น
แต่ว่า ผักกาดก็สิบ่ได้กินดอกเลยเบิ่งทรง ผักกาดที่บ่ได้กินน่ะ
ฟองขึ้นหรือปลาขึ้น
รู้สึกว่ารากสิเน่าแล้วมั้งครับ
โอ้
น้ำมันหลายโพด
เกือบขึ้นแปลง
แต่ว่าที่แน่ๆก็สิผักบุ้งกินนะได้กินแท้
ผักบุ้งขึ้นเต็มเลย
ครับ ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนอยู่ได้มันมีน้ำมันชอบน้ำอยู่
เฮ้ยดูที่พวกเราปลูกดิโตแล้ว
อ้าวแล้วน้องไปไหนแล้ว
น้องไปนี้แล้วไปหาแม่แล้ว ไปด้วยไป
เด็กๆขึ้นไปเหอะมันรก เดี๋ยวพ่อเก็บผักก่อน เก็บผักบุ้งก่อน ดูสิครับผักบุ้ง ครับนี่ยอดอย่างอวบครับผม อวบอวบใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเขาจะเอาไปใส่ถังไว้เนาะเพื่อนเนาะ เอาไปใส่ถังไว้ ล้างแล้วก็ใส่ถังไว้ ยอดยังไง ขึ้นแปลงผักแล้ว ยอดอวบเลยอุ้ย น้ำมันไหลครับมันยากยาก โอ้ยยอดใหญ่อีกเนี่ยผมได้น้ำ บ่ต้องเด็ดเลย ฟันเอาเลยครับ หลายแล้ว โอ้ พอดีละเก็บไปฝากอัน ให้พี่น้อง เจ้าขายตำบักหุ่ง อันนี้เอก คลองสอง หลายๆ กินบ่หวาดบ่ไหวดอก เก็บไปฝากพี่น้องผู้เพิ่นค้าเพิ่นขาย ก็บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อนะครับ พอดีเพิ่นขายตำบักหุ่งนั่นแหละ ไปฝากหลาย เก็บไปฝากเอกเด้อ นี่เด้อ มาตกใจว่าก็คือ ฝาก FC ต้นน้อยๆ มันเลยถอนกินนะครับ นิดหน่อยมันต้นไอ้ผักบุ้งไผ่แหละ มันเหลือแต่ผักบุ้งจีน ต้นน้อยๆจริงๆครับเอาไปพัดแซ่บๆเลยครับ ไปพัดก็ได้ มันอ่อน ต้นน้อยๆเอาไปพัดเลย ตัวน้อยๆผมเอาพัดกินฮอดรากมันเลยครับ น้อยๆ ถ้าเฮาบ่ถอนออกมัน ผักบุ้งจีนมันอันนั้น มันจะไป งำผักบุ้งจีนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะถอนไอ้ หญ้าอีกโดนอยู่นะครับเนาะ เพราะว่าผักบุ้งนั่นเป็นหลาย เก็บยอดผักบุ้งไปฝาก FC นำก่อน นี่นะครับผักบุ้งงามๆเลย หลายโพด ด้านหลังเป็นป่ามันสำปะหลังนะครับเนี่ย ยางหกเลยครับ ยางหกเลย ป่ามันสำปะหลัง แต่ว่า อีกหลายเดือนนี่ดอกจะได้กินหัวมันก็ได้ มันยังบ่ทันได้ เวลามัน 7-8 เดือนละยังกินเมียนหัว อันนี้ก็อีกบ่กี่มื้อก็สิบานแล้วนะ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆได้ไปชมเนาะก็งามๆเนาะครับเนาะ อีกบ่กี่มื้อก็สิบานแล้วสดสวยเลยครับ สดสวยอย่างงามเลยแหละ ไอ้ที่บานก็บานไปแล้ว ส่วนดอกเนี่ยก็บานมาหลายมือแล้วก็เลยร่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับเนาะ ดอกไม้ก็คือกันกับคนนี่แหละ แรกแย้มก็สวยงาม ครับ ผ่านระยะเวลาผ่าน เวลาไปก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับ บ่มีอหย่างที่ยั่งยืนจีรัง นะครับ คนเฮาก็คือกันกับดอกไม้นี่แหละ บ่ต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับเด้อที่ต่อสู้กับช่วงวิกฤตอยู่ตอนนี้ก็ได้ ให้มีกำลังใจมีกำลังแรงกายต่อสู้กันนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ ทายเล่นๆไปทันละทักทายกันไป นะครับ ขอส่งกำลังใจฝากให้ทุกๆคนนะครับเด้อต่อสู้กัน อย่าท้อแท้นะครับเด้อ ต่อสู้กันให้ไปให้มันผ่านพ้นช่วงวิกฤต โควิดโรคระบาดนี่ไปด้วยดี นะครับ สุดท้ายก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผู้อยู่ต่างประเทศคือกัน อยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศคือกันนะครับเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง ทุกคน นะครับนี่แล้วก็ต่อสู้กันไปนี่นะครับ เก็บผักเก็บหญ้ากินไป พี่น้องมาหาอีกแล้ว <laughs> ก็ยังมาซองเมืองอยู่นี่แหละ <laughs> มาพี่มาพี่ <laughs> มันมีแนวเห็ดไทยแต่ผักบุ้งนี่ <laughs> มันมีแนวเห็ดไทยแต่ผักบุ้งนี่แหละสู้หมูเบิง ไทยยังไงแล้วคนหูจัก โอ้ยน้ำหลายหลายเลยครับ อันนี้ก็ที่เก็บมานี่ก็จะไปฝาก เพื่อนๆนั่นแหละครับ เพราะว่าเจ้าของก็มีกินหลายแล้วอันนี้ เก็บไปฝากเพื่อนๆ FC